สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ พบกันเป็นประจำเลยวันอังคารพุธแล้วก็วันพฤหัสนะคะ ท่านผู้ชมยังสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะอัยการเชี่ยวชาญพิเศษได้นะคะ ที่เบอร์เดิมเลย ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ช่วงนี้ข่าวค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
อืมนั่นแต่ว่าที่สำคัญคือนี่มันเดือนกุมภาแล้วนะ
หลายเรื่อง เดือนวันอะไรคะตรุษจีนวันแห่งความรัก อาจารย์จะเอาวันไหน
แป๊บเดียวคือไม่แป๊บเดียวมันหมดแล้วหมดไปเดือนนึงแล้วนะ
ค่ะ อืม
เร็วมากเลยโอ้
ค่ะ นะคะ
อะ
แป๊บเดียวสองสองเดือนแล้วผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่นะคะ
แป๊บเดียวสองเดือนแล้วขึ้นเดือนที่สองแล้ว
แต่เรื่องของตำรวจเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ
ข่าวข่าวนะมันเยอะตำรวจก็ โรงพักนี่ฮิตใหญ่
ฮิตนะ
แต่ว่าน่าสนใจนะผมว่าเรื่องของโรงพักนี่น่าสนใจทำไมตั้งสามสี่ร้อยโรงเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มีคนทำแค่คนเดียว
อื
คือการประมูลของเราเนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
ม ค่ะ อันนี้เป็นรวมศูนย์
รวมศูนย์รวมรวม
<laughs> นะคะประมูลครั้งเดียวทำทุกที่
คือมันมันรวมศูนย์แล้วห้าพันกว่าล้านเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาทำ
อื
ใช่ไหม
ม
ใช่ไหมนอกจากว่าคือมองออกว่าทำยังไงมันก็ขายต่อ
ค่ะ มองออกว่ามีความเสี่ยงสูง
ขายต่อขนาดขนาดประมูลเจ้าเดียวยังขายต่อเลย
ค่ะใช่
แล้วกินหัวคิวใช่ไหมแล้วนี่สามร้อยกว่าใช่ใช่
อืม แล้วก็แบ่งไปบริษัทนั้นบริษัทนี้นะคะ
คือคนที่คิดตัดสินใจทำอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยฉลาดอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเราไปมองระบบการประมูลญี่ปุ่นนิดเดียวนะครับพูดให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงของญี่ปุ่นเนี่ยเขากำหนดสเปค
ค่ะ อืมอืม
และเขากำหนดเงิน
ค่ะ
เงินเนี่ยเขากำหนดเงินกำหนดสเปคนะ
อืม กำหนดเงินเลย สเปคเลย
แล้วถ้าใครประมูลมาเนี่ยถ้ามีสเปคที่สูงกว่าที่เขากำหนดในวงเงินเท่าเดิมคนนั้นชนะ
ค่ะ อืม <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้น
เออแต่ของเราเนี่ย
นะคะ
กำหนดสเปคแล้วถูกที่สุดเราถึงจะเอา
อืม ใช่ ของ
ถูกแล้วมันทำไม่ได้ทิ้งงานตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ใช้ของต่ำด้วยกว่ามาตรฐาน
เออแล้วแล้วของอ่าแล้วก็กินหัวคิวกันซะจนหมดแต่ของของต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ครับ
อืม ค่ะ
เวลาเราทำกับใจกล้าเนี่ยของใจกล้าเขาจะต้องบอกเลยคุณต้องมีสเปคขนาดนี้ก่อน
อืมอืม ค่ะ อืม
ต้องได้สเปคอย่างนี้ก่อนนะเงินเท่านี้แล้วถ้าใครจะชนะกันชนะกันสเปคที่ดีกว่า
อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืมคือเขาดูคุณภาพ
ไม่ใช่ส
เขาไม่ได้ดูเรื่องของราคาต่ำแต่ของเราเน้นราคาต่ำคุณภาพไม่ต้องดู
ไม่ได้ดูราคา อืม เรา ของถูกไม่มีดีแล้วครับของฟรีไม่มีในโลกใช่ไหม
<laughs> ใช่นะคะแล้วมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ใช่ไหม อ่า
นะคะ นอกจากเรื่องของโรงพัก อันนี้ไม่รู้ใครทุจริตแหละ
อันนั้นของภาพองค์กร
อ่าใช่ค่ะ
นะตัวเบิ่มตัวใหญ่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตำรวจก็ได้แต่นี่มามองในแง่ของเรื่องตำรวจเนี่ยถ้าเราไปสืบค้นกันมานะนะอย่างเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอืม
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่า บางทีเราขึ้นต้นนะแต่ตอนจบเราไม่รู้ตอนนี้ผมกำลังตามหาปอร์เช่ขาดสองท่อนในศาลตัดสินเท่าไหร่
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
และกำลังเฝ้าติดตามอยู่เรื่องของเป้าหมายมีไว้พุ่งชนชนจนตายเนี่ย
อา นะคะ
ศาลจะตัดสินเท่าไหร่
ค่ะอืมค่ะตอนนี้อยู่ในกระบวนการกันหมด
ใช่ไหม เออ เราก็พยายามตามดูหมดแต่ว่าอย่างเรื่องของดาราเนี่ยเราไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากติดตามแล้วเพราะติดตามทีไรก็เมาแล้วขับก็เช็ดถูเช็ดถู
อืมๆค่ะ อืม ๆ เช็ดถู ๆ เสร็จ
เสร็จ
นะคะ
แล้วก็ไป present ให้กับกรมบังคับคดีไอ้กรมคุมพินิจซึ่งมันไม่ใช่
อืม ๆค่ะ อืม
ฝรั่งเนี่ยดาราภาพยนตร์ติดคุกหนักกว่าชาวบ้าน
อื ม ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะอืมๆค่ะ
ต้องปรับทัศนคติใช่ปรับทัศนคติใหม่คนสาธารณะเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเขาหาว่าทุจริตเนี่ยนะเราคงไม่มานั่งอ่านอยู่หรอกเพราะเราเป็นคนสาธารณะเราต้องหลบก่อน
ค่ะ อืม อืม
เราจะไปบอกให้ศาลยังไม่ตัดสินฉันอ่านต่อไม่ใช่
อือๆๆ แล้วเราจะไปบอกคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันอย่างเรื่องของตำรวจเนี่ยเรื่องนี้เอ่อเป็นเรื่องที่เชียงรายท่านผู้ชมก็อาจจะจำได้นะครับจะมีท่านสารวัตรท่านรองผู้กำกับ
ค่ะ ค่ะ อืมมีดาบตำรวจ
นะครับมีดาบตำรวจอยู่สามท่านขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วกันนะครับถ้าเอ่ยชื่อก็คงมีนามสกุลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สามท่านไปยึดเงินไปตรวจยึดเงินจาก
อืม ค่ะ
จากชาวเขา
อื
นะครับซึ่งต้องหาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ม ค่ะ อ๋อ นะคะ ตามชายแดนล่ะสินะ
อ่าไปหยิบไปครั้งแรกไปยึดมันเนี่ยสองแสนในในกระเป๋า
อืมๆค่ะ
เสร็จแล้วไปยึดมาจากที่ไหนอีกไม่รู้ได้มาอีกแปดล้านก้อนที่สอง
อืม ค่ะ อืม ๆ
ในบ้านหลังนั้นขุดได้อีกเจออีกแปดล้าน
ค่ะ อืม คือเขาซ่อนไว้
อ่าทั้งหมดแล้ว
ขุด ค่ะ
สิบหกล้านสองแสน
โอ้ ค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะ
ชาวเขาเนี่ยนะที่เป็นภรรยานี่ข้อเท็จจริงนะ
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเอาไว้ให้เขาสองล้านที่เหลือเอาไป
อื
แล้วเลิกกัน
ม ค่ะ ไม่ต้องมาตามคดีกันนะไม่ต้องมาจับกุม
อ่า เอาแต่ปรากฏว่ามันทำไม่ได้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเขาอยากทำป่ะนะแต่ผมว่ามันทำไม่ได้เพราะขนาดตรวจค้นในชาวบ้านเต็มเลย
อือๆๆค่ะ อ๋อ ทุกคนเห็นหลักฐานพยานยืนยันเต็ม
ในหมู่บ้านนั้นน่ะมาดูเลยเขาก็เอาเงินเนี่ยยัดใส่กล่องใส่กล่องแล้วปิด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 แล้วบอกว่าแปดล้านแปดล้านสอง
อืม อืม ค่ะ
แต่พอไปถึงโรงพักแล้วเนี่ยครับ
อืม
มันเหลืออยู่แค่แปดล้านสอง
อ้าว แล้วตอนที่เดินทางมาล่ะ
มันหายไปแปดล้าน
ถึงโรงพักหายไป แปดล้าน
อ่า
นะคะ
นะครับท่านท่านผู้การตอนนั้นก็เอ่ยชื่อท่านได้ท่านทรงธรรมอรพาสท่านมาตรวจเองไงนะตรวจไปตรวจมาท่านสั่งดำเนินคดีเลย
อืม ค่ะอืม อืม อ
แล้วคือบางทีเราก็นึกนะเออตำรวจน้ำดีนี่ก็มีไม่ใช่ไม่มีท่านก็สั่งดำเนินคดีสอบสอบส่งเรื่องให้ปปชเลย
ืม ค่ะ อื ม ๆๆ ค่ะ
ปปชสอบเสร็จก็ส่งให้อัยการอัยการก็ฟ้องไปตัดสินเมื่อปลายปีนี้เอง
อืม ๆ อืม อืม นะคะ ตัดสินว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
อ่า สิบปี
อืม
ทุจริตยักยอกเงิน
สำหรับพลตำรวจโท
พันตำรวจพันตำรวจโท
พันตำรวจโท
พันตำรวจโทแล้วก็มีในพันสองคนน่ะพันตำรวจโทนะครับแล้วก็โดนสองคนส่วนดาบตำรวจนั้นศาลตัดสินลงโทษจำคุกห้าปี
ค่ะ อืมๆ ค่ะ อ๋อ ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเปล่าคะ?
อ่าไม่ครับศาลเขามองว่าไม่ได้ร่วมกันยักยอกเงินแต่เราว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะดาบคนนี้เป็นคนเดินเรื่อง
อา อา ค่ะ อ๋อ นะคะ เป็นคนดำเนินการ
ใช่ไหม ตอนนี้อัยการสูงสุดก็สั่งให้อุทธรณ์คดีไปว่าไม่ได้มันต้องรับโทษเท่ากันสิบปี
อือ ๆ ๆ อืม ๆในเมื่อมันอยู่ในร่วมขบวนการเดียวกัน
จะเป็น อ่าคือจะยศสูงยศต่ำติดคุกเท่ากันครับนี่คือความเสมอภาคนะครับนี่เป็นตัวอย่างเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมว่าจริงๆวันวันดีคืนนี้เดี๋ยวเรื่องทุจริตต่างๆเนี่ยเรามานั่งคุยกัน
อืมๆ อืม
นั่งคุยแล้วนั่งดูอย่างของตำรวจนี่มีเยอะนะครับสงสารเหมือนกันนะบางทีสงสารแบบตำรวจมีตำรวจที่ระยองนานละหลายปีแล้วก็เปลี่ยนสำนวนการสอบสวนจากที่ผู้ต้องพยานประจักษ์พยานเห็นผู้ผู้เห็นการกระทำผิดกลายเป็นไม่เห็นเลย
ค่ะ อืม ค่ะอืมๆค่ะ อืมๆ อืม นะคะ มีการแบบนั้น
หมดเลย
เอื้อกันแบบนั้น
นะ บางแห่งก็เอาเงินเงินอะไรเงิน
ค่ะ
ฌาปนกิจสงเคราะห์ที่จะต้องเก็บส่งทางราชการเอาไปใช้เอง
อืม ๆๆ อ
สารวัตรืการเงินผู้หญิงนะครับนี่ก็โดนไปหกปี
ม ค่ะ คือมันอยู่ใกล้กับของร้อน
ดูกัน ครับ
นะคะแต่ว่ามันเย้ายวนไง
อ่าแล้ว มันแน่นอนเลยอย่างอย่างดาบตำรวจคนหนึ่งแกมีหน้าที่ดูแลเรื่อง
นะคะ
เรื่องไอ้เบี้ยค่าปรับจราจร
อืมอืม
เห็นไหมค่าปรับจราจรแล้วเสร็จจะต้องแบ่งครึ่งไง
ค่ะอืมอืมอืม
แกฉกไปสักครึ่งหนึ่งเลย
อืม คิดว่าคนอื่นไม่รู้ไม่เห็น
ไปไม่รอดหรอกครับ
อืม
ติดคุกเรียบร้อย
อืมนะคะ
นะครับนี่ก็ก็ฝากไว้นะครับวันนี้ทุจริตเรายังอยู่
คือคือไม่พ้นแม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ไม่พ้น
นะคะ คิดว่ามีหลบ มีทางหนีทีไล่ แต่สุดท้ายก็ถูกกระบวนการยุติธรรมนี่แหละ
อ่า อ่า อ่าอันนี้เป็นเรื่องของตำรวจเดี๋ยววันหลังผมจะเอาเรื่องของบุรุษไปรษณีย์เขาทุจริตกันอย่างไร
อืม ใช่ อืม มีด้วยเหรอคะบุรุษไปรษณีย์นะ
<laughs> มี
มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง
<laughs> มีเราก็ฟ้องอ่ะ
อืม
มันมันมันก็มีเบิกธนาณัติก็มีนะ
อื
อ่าเบิกธนาณัติมี
มเวลาฝากธนาณัติกัน
เอาไปเอาเอาไปรษณีย์ไปไว้ตัวเองเอาเมลไปไว้ตัวเองก็มี
อ๋อ แล้วไม่ส่งถึงคนที่เขาส่งไป
ไม่ส่งถึงอ่าบางคนก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรเอาไปแล้วก็ไปกินเหล้านอนอยู่ที่บ้านนั่นก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารก็มีของรัฐกรุงไทยก็มี
อืมนะคะ อืม ค่ะ
ออมสินก็มีมีอะไรแปลกๆว่าหลังเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟัง
นะ นะคะอย่างนี้แหละค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าคนบางทีมันก็มีกิเลสตัณหากันบ้างนะคะ แม้ว่าจะสวมเครื่องแบบอยู่ในเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตาม
เอาไม่อยู่
อืมนะคะ
เอาไม่อยู่
ค่ะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีประเด็นยังสามารถโทรเข้ามาพูดคุยอาจารย์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ อ่า สาม สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการทุจริตนะคะ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่วันนี้ค่ะอาจารย์มีอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
อาจารย์รู้จักเฟอร์บี้ไหม
รู้จักรู้จักแต่ในจอยังไม่เห็นตัวจริง
อืม ยังไม่เห็นตัวจริงนะคะ ก็เป็นลูกคล้ายๆเหมือนนกฮูก
อ่าเขาบอก
นะตัวกลมๆนิดนึง
เห็นมันนั้นเห็นในข่าว
อืมนะคะ
นะสามพันกว่าบาท
ใช่ ตอนนี้เป็นที่ฮิตมากของวัยรุ่น
แล้วมันเล่นยังไง มีเล่นไหม
มีใช้ๆเหมือนเอาแอปพลิเคชันค่ะของ iPhone อย่างเวลาทานอาหารแฮะ
นึกว่ามี
ตรงนี้เราไม่มี <laughs> เราไม่มีตรงนี้แต่ว่าเวลาที่ให้อาหารเฟอร์บี้คล้ายๆเหมือนให้อาหารสัตว์อะค่ะ
<laughs> ครับ อ๋อมันก็เหมือนในตัวญี่ปุ่นสมัยก่อนใช่ไหม
ทามากอจิ
เออทามาโกจิ
อาจารย์น่าทันทามากอจิ อาจารย์ไปทันเฟอร์บี้ใช่ไหม
<laughs> ทัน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 
เออ นะคะ
ทันในตัวเล็กๆอ่ะ
อันนี้เลี้ยงคล้ายๆกันนะคะ
อ๋อฮะ
แต่ว่าตอนนี้ฮิตมากนี่ค่ะอาจารย์
เออเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
ฮิตมากในวงวัยรุ่น เซเลบดารา
ตอนนี้สหรัฐสหเขาเรียกอะไรสหราชเหรือสหรัฐสหรัฐ
อ๋อของอเมริกาค่ะออมเรตสห
อามิเรต อามิเรตอามิเรต เขาเรียกอะไร
คะ
สหราช
สหราชอาณาจักร
อาณาจักร อามิเรตนะสายเครื่องบินสายการบินเนี่ยห้ามนำเฟอร์บี้ขึ้น
อ่า อ๋อทำไมคะ
หนวกหูชาวบ้าน
อ๋อ เสียงมันดังตลอดสิ เวลาจักรจี มันก็หัวเราะเป็นภาษาเฟอร์บี้
<laughs> อ่านั่นนะเขาบอกห้ามเอาขึ้นเครื่อง
อืม ค่ะ มันรบกวนผู้โดยสาร
ต้น ครับยกเว้นว่าจะโหลดไปไว้ข้างใต้
ที่อยู่ใกล้เคียงกัน อืม นะคะเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เป็นเพราะว่ายอดฮิตทั้งทั่วโลก
อืม
ทั้งในเมืองไทยเอง
อืม
มันถึงมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นค่ะอาจารย์
อืมหลอกยังไง
มี หลอกลักษณะว่ามีการขายเฟอร์บี้ใน Instagram โอนเงินกันไปให้นะคะ
อืม
หลายต่อเลยทีเดียวนะคะ
เอาอีกแล้ว
ปรากฏว่าโอนกันเป็น หก ล้านบาทแต่ว่าเฟอร์บี้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ไปถึงลูกค้า
<laughs> อืม ของไม่มา
ของไม่มาค่ะ
ของไม่มาหรือของไม่มี
ไม่รู้เหมือนกันว่าของไม่มาหรือของไม่มีแต่ไม่ถึงแต่ไม่ส่งถึงผู้รับ
คือถ้าของถ้าถ้า ถ้าส่งของแล้วไม่ถึงก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าของไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องแน่
ค่ะ อืม
อันนี้ฉ้อโกงแน่นอนเลย
ค่ะ
ฉ้อโกงหลอกขายโดยที่ไม่มีของ
อืมอืมอืม
นะครับหรือมีอยู่ตัวเดียวแต่ว่าขายบอกตัวเองมีเยอะแยะ
ค่ะ
คดีแบบนี้นะบางทีเหมือนซื้อขายแล้วเขาไม่ส่งสินค้าให้
อืมๆ ค่ะ
มันจะไปผิดอาญาจะติดคุกอะไรกัน
อืม
ก็เหมือนนึกลองนึกกลับไปคดีนาธานคุณนาธานเขาบอกเขายืมเงิน
ค่ะ อาๆ ค่ะ
ยายสมานเพื่อจะเอาไปค่าเครื่องบินเดินทางไปถ่ายหนังแต่ปรากฏสัญญาถ่ายหนังไม่มีสักนิดเดียว
อื มๆๆ อา ค่ะ
ไอ้การยืมเงินแม้จะดูว่าน่าจะผิดทางแพ่งนะ
อืมๆ ค่ะ
แต่เราก็ฟ้องคดีอาญาเพราะคุณหลอกลวงเพื่อให้เขาคุณไม่มีเจตนาจะยืมคุณมีเจตนาจะเอาเงินเขาอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าในกรณีอย่างที่ว่า
อื ม อืม ค่ะ
เราเคยเจอบาร์บี้ใช่ไหม
อาบาร์บี้ตุ๊กตาบาร์บี้
เคยมาเจอมาแล้ว บัตตุ๊กตาบาร์บี้ก็เดินแบบเดียวกัน
นะคะ อืม
ก็คือว่า บอกขายขายคนสั่งซื้อ ตอนที่เรารับสั่งซื้อเนี่ยคนที่รับทำเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
รับซื้อเนี่ยรับขายเนี่ยจะจัดการขายเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้มี contact อะไรกับ
อืม
ตัวคนที่จะส่งสินค้าเลย
คือไม่ได้คอนแท็กเพื่อที่จะมีของมา แต่เป็นการหลอกลวง
อันนี้ผิดแน่นอน
อืม
นะครับแล้วคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวของมาเยอะแล้วจะสั่งทีเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วครับ
อืม ๆ ๆ
ไม่ใช่แล้วนะ
การค้าขายคือต้องมีของอยู่ แล้วให้ลูกค้าสั่งแล้วตอนนี้ที่อินเทอร์เน็ตล่ะคะ
นี่ แม่วันนี้
ที่มันมีการสั่งก่อน
เหมือนกัน
Pre-order ก่อน
อินเทอร์เน็ตเนี่ยเช็คแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาไปเปิดร้านเน็ตร้านขายเสื้อผ้าทางเน็ตนะครับเขาก็จะถ่ายภาพเสื้อผ้าลงเน็ต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ขาย
ค่ะ
เขาจะมีของเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเขาบอกต้องรออันนี้ต้องสั่งตัดโอเค
ค่ะ อืม ๆ Pre-order กี่เดือนกี่วันอืม
อ่าอันนั้นอีกอันหนึ่งแต่กรณีอย่างเนี้ย
ค่ะ
ถ้าไปบอกว่ารับแล้วมันเป็นล็อตเนี่ย
อืม
แล้วตัวเองยังไม่ได้มี contact กับบริษัทใหญ่บริษัทแม่เนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
ผมถือว่าเจตนาทุจริตนะ
อื
เพราะผมจะรู้ได้ไงคุณมีสินค้าขาย
ม ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออไปทรายมาเรียบร้อยแล้วเรามีสินค้าจะขายกันเดียวกันเรียบร้อยรอแต่ว่าสั่งจำนวนไอ้อย่างนี้ไม่ผิด
อือ ๆ ๆ อืม อ๋อ นะคะ แต่อันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ อ่า ไปพูดคุยกับบริษัทแม่แบบนี้น้องเขาจะผิดเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ไหมคะ?
ครับ ผิดแน่นอน ไอ้ลิขสิทธิ์มันอาจจะไม่ผิดหรอกเรื่องการขายอะนะแต่ว่ามันผิดในข้อหาฉ้อโกง
อืมค่ะ อื
แล้วอาจจะเรื่องของพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วย
ม ค่ะ
ใช่ไหม
ใช้อินเทอร์เน็ต
ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมใช้อินเทอร์เน็ต
อืมในการที่จะหลอกลวง
มันก็เจ็ดปีอยู่แล้วข้อหา
อืม
คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันตั้งหลักได้เลยเจ็ดปีตั้งไว้ก่อนไอ้ส่วนข้อหาฉ้อโกงในฉ้อโกงประชาชนไหมฉ้อโกงประชาชนก็โดนหนักอีก
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างถ้า
อืม
น้องเขาไปแอบอ้างเอาชื่อดารามา
อ่ะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
เออ นะคะ เพราะนี่มันมีเรื่องของพระเอก
<laughs> อ่ะคือ
คุณนายโฮ หนังคุณนายโฮเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อ่า พอไปโยงแล้วปรากฏว่าเขาไม่เกี่ยว
อืม ค่ะ
มันก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของการฉ้อโกงเพื่อให้เกิดการหลงเชื่อ
อืม อืม
ความผิดฐานฉ้อโกงมันก็จะอยู่ของมันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อื
นะเนี่ยผมบอกว่าจริงๆการทำธุรกิจการค้าเนี่ย
ม ค่ะ
บางทีเราแยกไม่ออกธุรกิจกับการทำการค้ากับการฉ้อโกงเนี่ยต่างกันยังไง
อืมค่ะ
มันต่างกันตรงนี้นะครับคุณมีสินค้าแน่นอนนะคุณไม่ฉ้อโกงแต่ถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยเอาทฤษฎีพระเจ้าตากไปตายเอาดาบหน้าเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอืมสั่งๆมาก่อน
อันนี้ฉ้อโกง
แล้วค่อยสั่งทีหลัง
ใช่คืออย่างน้อยมันต้องมีสัญญากันแล้วนะผมถ้าผมสั่งคุณต้องส่งราคาตอนนี้เพราะผมจะได้กำหนดราคาขายถูก
อืม ค่ะอืม
ไม่ใช่นั่งนึกเดี๋ยวเพื่อนเป็นแอร์โฮสเตสไปหิ้วมาจากเมืองนอกสักห้าตัวสิ
ค่ะ
ไอ้อย่างนั้นไม่ใช่นะอย่างนั้นไม่ถือว่าอันนั้นก็ถือว่าฉ้อโกงได้นะ
อืม ค่ะ นะคะ ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมานะคะคุณวรวิทย์ค่ะ
อืม อ่าเชิญเลยครับ
สอบถามเรื่องของการโกงเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่าพอดีอยากจะสอบถามคือผมทำงานในบริษัทหนึ่งในตัวเนี้ยทางบริษัทเขาติดต่อทางธนาคารมาทำสินเชื่อให้กับพนักงานที่กู้ยืมเงินจาก
ค่ะ
ครับ
ธนาคารนะครับ
ครับ
แล้วตัวเนี้ยเขาให้จับกลุ่มกันสามคนเพื่อกู้ยืมเงิน
กู้และค้ำอืม
อืม
อ่ากู้ราคาครับถูกต้องครับ และตัวนี้มันมีคนหนึ่งที่ว่าไม่ไม่ยอมจ่ายแล้วก็หนีหนีไปเนี่ยเราเราจะมีวิธีการทำไงกับคนที่มันหนีไปได้ครับหรือ
โอ้ย
อืม
มีวิธีการแบบไหนบ้างฮะ
เขาออกจากงานไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยเขาที่ออกจากงานไปแล้วคืออันดับแรกเลยความรับผิดของเราต้องรับผิดต่อต่อธนาคาร
อืม ค่ะ
ครับ
ผู้ค้ำที่เหลืออยู่ต้องชดใช้แน่ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยเราต้องไปถ้าเราถูกบังคับคดีแล้วเนี่ยเราถึงจะไปฟ้องเรียกเอาจากผู้กู้อีกผู้ค้ำคนนั้นได้ผู้เจ้าลูกหนี้คนนั้นได้
อืม
ถ้าเรายังไม่จ่ายเราก็ยังไปฟ้องเขาไม่ได้
ค่ะ อืม
แล้วเราจ่ายสิบบาทเราก็ฟ้องได้สิบบาทสมมติเขาเป็นหนี้อยู่ร้อยเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
เราผ่อนให้เขาให้ธนาคารเดือนละสิบบาทเราก็รับเดือนละสิบบาทซึ่งมันก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นวิธี
อืม ค่ะ
ครับ
การก็คือว่าถ้าธนาคารเขาบอกเรียกหนี้จากเราแล้วเราไปยอมรับสภาพความผิดรับเรียกรับรับใช้หนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะอืม ๆ
เราไปทำสัญญากู้กับธนาคารใหม่
ค่ะ
แล้วเอาหนี้ก้อนนั้นไปฟ้องทีเดียว
อืม
อย่างเงี้ยธนาคารเขาไม่ฟ้องเองเขาต้องการให้เราไปฟ้องเอาครับ
อ๋อ
อืม ๆ นะคะ
อ๋อครับ ครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณวรวิทย์
อ๋อเราเราต้องยอมเสีย
เราต้องจ่ายให้ธนาคารก่อนเราถึงจะได้สิทธิ์ฟ้องลูกหนี้ครับ
ค่ะ คือเราต้องยอมจ่ายของ
อ๋อครับ
ใช
เขา
การ
่
การฟ้องนี่เราไปยื่นฟ้องได้ที่ไหนครับ
เออ
อ่าเราก็ยื่นฟ้องศาลอยู่จังหวัดอะไรล่ะครับ
ปราจีนครับผม
ปราจีนก็ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดปราจีนได้เลยครับ
อ๋อครับ ยื่นยื่นเรื่องเรื่องฟ้องกับศาลเลยใช่ไหมครับ
ตัวตัวตัวลูกหนี้เขาอยู่ปราจีนนะป่ะ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
ตัวคนที่หนีอยู่ปราจีนไหมครับ
อยู่อยู่ปราจีนด้วยกันครับ
โอเคนั่นแหละฟ้องที่นั่นแหละเขามีทรัพย์สินให้ยึดไหมล่ะ
อาค่ะ
ก็มีอะพี่
อ่ามีก็ไปจัดการฟ้องและยึดทรัพย์สินเลยลองลองเจรจาเขาก่อนเนี่ยเขาจะจ่ายไม่จ่ายเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ครับผม
โอเคครับ
ค่ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ค่ะนะคะ
ผัดกันกู้ผัดกันค้ำเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ก็จะเยอะ ก็จะมีบางคนที่หนีไปแบบนี้
คือ
ค่ะ
มันพูดยังไงล่ะจริงๆนะครับผมบอกว่า
อืม
ถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยไม่กู้ไม่ค้ำได้ไหม
ค่ะ มันไม่ได้อะสิ บางคนเขาก่อร่างสร้างตัวจะต้องเป็นหนี้ <chuckles>
มันก็ต้องสะสมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อย่างเด็กเด็กจบนาเนี่ยพ่อแม่อยู่บ้านนอกไงนะผมไปแถวมหาสารคามแถวสกลพอจบมาปั๊บบอกพ่อขอซื้อมอเตอร์ไซค์
อืมๆค่ะ อืม
ใหม่เลยนะฟีโน่งฟีโน่อะไรก็ซื้อไปนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นขับได้เดือนเดียวแวบหายเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อย่างเงี้ยเป็นหนี้อีกสิ
เป็นหนี้อีกไง
ใช่
พ่อแม่ก็ไปค้ำเป็นหนี้ก็ตั้งแต่ตั้งแต่กยศและกองทุนก็ค้ำเป็นหนี้แล้ว
ค่ะ อือ ๆ ๆ
ออกมาคือถ้าเราคิดใหม่ว่าเราจบมาเราจบอาชีวะมาเราทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราผ่อนรถไม่ไหวเราซื้อมือสองก่อนได้ไหม
อืม อืม ค่อย ๆ เริ่มตั้งแต่
ซื้อจักรยานก่อนที่ผมบอกที่ผมเคยบอกอะผมชอบมากแล้วเมื่อก่อนผมว่า
น้อยๆ ค่ะ อืมๆค่ะ
ไอ้คนนี้บ้าผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาขับรถไอ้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 ตุ๊กตุ๊กอะ
อืม ๆ
นะไดฮัตสุอะนะ
ค่ะ
เล็กๆอะแล้วข้างหลังก็เขียนอยู่คำหนึ่งเขาเขียนไว้โตขึ้น
อืมๆ ค่ะ
สักวันหนึ่งหนูโตขึ้นหนูจะเป็นเบนซ์เราบอกบ้าหรือเปล่า แต่พอมานั่งนึกจริงๆเขา
<chuckles> ค่ะ
เขาตัดสินใจถูกนะ
ก็จริง ก็จริงใช่ไหมคะ
วันนี้แค่นี้ก็พอเพียงแค่นี้
อืม ค่ะ
ทุกคนบอกรักในหลวงพอเพียงแต่ไม่มีใครทำสักคน
อืม อืม มีน้อยใช้น้อย
<laughs> ใช่
มีน้อยก็อย่าเป็นหนี้เขาก็ใช้แค่นั้น
อ่า คือ คือถ้าเป็นหนี้ดูกำลังตัวเองไม่ใช่เป็นหนี้ไม่ดีนะครับเป็นหนี้เนี่ยดีแต่ดูกำลังตัวเองด้วย
อืม ค่ะ อืม ว่าผ่อนไหวหรือเปล่า
อ่าอย่างวันนี้เราบอกมีเงินเดือนหมื่นห้า
อืม ค่ะ
นะปริญญาตรีหมื่นห้า ลดกินจะแปดพันเจ็ด
อืม
<laughs> น้ำมันฟัดอีกสามพันห้า
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจะกินอะไร
อืม นะ คือเวลาจะเป็นหนี้แต่ละทีเนี่ย ดูกำลังของเรา
ดูกำลังตัวเองด้วย
นะคะ จะได้ไม่เป็นหนี้ไม่ถูกโกงกัน
นะ ไม่งั้นมัน มันจะเป็นภาระยาว
ใช่นะคะ
นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการสอบถามอาจารย์ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ